คลิปที่สอง สัพเพทักขิณาทิสยปุริสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสยปุริสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปจิปัญญาทิอนุทิสยปุริสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะอนุทิสยปุริสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสยปุริสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพเหติมายะทิสยปุริสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุปริมายะทิสยปุริสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุรติมายะทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขิณายะทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุปรัตถิมายะอนุทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะอนุทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพเหติมายะทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุปริมายะทิสยอริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขิณายะทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะ อนุทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะอนุทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพเหติมยะทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารปริหารตุสัพเพอุปริมายะทิสยอนัริยาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุปปุรัตถิมยะทิสยเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมยะเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขิณายะทิสายะเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพเหติมยะทิสายะเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมยะทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพเหติมยะทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเดี๋ยวผมต้อนี่ครับ เพราะเอกมัด มันจะมัดนะครับ
สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมยะทิสายะวินิปติกาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุ
ประมาณ
สัพเพปัจฉิมยะทิสายะวินิปติกาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาเวลาอัปยาปชานิคาสุขีอัตนัง นังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมยะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชานิอนิคาสุขีอัตนังปริหารันปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาลินทิสาปนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปีละนางวัชเชตวะอภิละนายะอุปคาตังวัชเชตวะอนุปาคันเตนะวัสันตาปังวัชเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวะอปริยาทาเนเวเหสังวัชเชตวะอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนหนตุมาเวริโนโหติโนหนตุมาทุคิโนทุขิตตาหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัฏฐหากาลินสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพะพยาปา ทะปาปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจัมมิเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาภามวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยาปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทนังทันตุสัทธายสีลังละคันตุสัพพทานาภาวนานาภิรตาหนตุขันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังบลังอรหันตาในจัตเตเชนะละคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังบลังอรหันตาในจัตเตเชนะละคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังบลังอรหันตาในจัตเตเชนะละคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังบลังอรหันตาในจัตเตเชนะละคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังบลังอรหันตาในจัตเตเชนะละคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังบลังอรหันตาในจัตเตเชนะละคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังบลังอรหันตาในจัตเตเชนะละคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังบลังอรหันตาในจัตเตเชนะละคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังบลังอรหันตาในจัตเตเชนะละคังมันทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นขอให้ข้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทุกเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายศติเรียนยศติเรียนแม่ครูหกไปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทำสิ่งสร้างขึ้นได้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ทั้งประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุนะสุขภละเทิน